สวัสดีครับพี่น้องป้าพี่พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดเชิงผานะครับ และพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศโรงทานครับงานบำเพ็ญบุญกุศลสดครับอดีตท่านพระครูดวงครับ เจ้าอาวาสวัดเชิงผาครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศโรงทานเรื่อยๆครับ มาครับพี่น้องยางเฮา บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับ งานบำเพ็ญบุญกุศลศพครับ ท่านพระครูดวงครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดเชิงผาครับอดีต เจ้าคณะตำบลกลางดงครับผม บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องครับย่างชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆครับผม พาพี่น้องย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับบรรยากาศ อยู่ที่โรงทานนะครับ วัดเชิงผานะครับตอนนี้ โรงทานวัดเชิงผา บรรยากาศอยู่ที่โรงทานวัดเชิงผาครับ โรงทานวัดเชิงผาเดี๋ยวมาเบิง มาเบิงเกพอนหยอด เคฟญี่ปุ่นก่อน ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อินครับ โรงทานเคฟญี่ปุ่น มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับ บรรยากาศโรงทานครับ วัดเชิงผา งานบำเพ็ญบุญกุศลศพนะครับอดีต เจ้าอาวาสวัดเชิงผานะครับท่านพระครูดวงนะครับ ท่านพระครูดวง ท่านพระครูดวงครับคนกระหลายครับครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับ กินโรงทานนำกันครับผม กินโรงทานนำกันครับ งานทำเป็นบุญกุศลศพ แม่จ๋าวันนี้เอาอะไรมาแจก
เอาข้าวผัดจ้า
ข้าวผัดมาจากบ้านไหนเอ่ย
ฝาง
โป่งฝางครับผมอนุโมทนาบุญด้วยครับผม โรงทานข้าวผัด บ้านโป่งฝางผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มอนุโมทนาบุญด้วยครับ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับไอพี่พน้องยางชมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวต่อไปมาเบิ้ง กล้วยทอดครับกล้วยทอดกำลังทอดกล้วยครับผม ทานนี้โรงทานกล้วยทอดครับ โรงทานกล้วยทอดกล้วยทอด โรงทานกล้วยทอดครับในยางชมบรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับงานบำเพ็ญบุญกุศลศพครับ ท่านพระครูดวงครับอดีตเจ้า อาวาสวัดเชิงผาครับอดีต เจ้า คณะตำบลกลางดง อันนี้ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊ว ชมบรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานได้กับเฮากับมานั่งกินมุมไผ่มุมมันครับ บรรยากาศอยู่ที่วัดนะครับผม งานบำเพ็ญบุญกุศลศพครับ ท่านพระครูดวงครับ ท่านพระครูดวงครับชมบรรยากาศโรงทานนะครับ อภิพน้องครับ ย่างเบิงโรงทานไปเรื่อยๆครับผม หาเบิงแนวอยู่แนวกินครับได้ก็ นั่งกินคนละมุมสองมุมครับ ได้ก็นั่งกินคนละมุมสองมุมครับบรรยากาศ ขณะนี้โรงทานเฮาก็ทยอยครับ มาเรื่อยๆครับโรงทานมาเรื่อยๆครับ อยู่ที่วัดเชิงผานะครับตำบลกลางดงอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม บรรยากาศโรงทานไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศโรงทานไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศโรงทานไปเรื่อยๆครับร้านนี้ขนมจีนครับขนมจีน ขนมจีนชมบรรยากาศโรงทานไปเรื่อยๆนะครับ เอาด้านนี้กาแฟดำกาแฟดำ ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มนะครับบรรยากาศอยู่โรงทานครับผม งานบำเพ็ญบุญกุศลศพ ท่านพระครูดวงนะครับ บรรยากาศ สวัสดีครับผมวันนี้เอาอะไรมาแจก
มีข้าวผัดนะ
มีข้าวผัดแล้วก็น้ำครับผม อนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสาธุครับ บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานนะครับผมพาพี่ป้าน้องครับ เดินชมไปเรื่อยๆครับ ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มได้มาเฮากลับมานั่งกินครับมุมไผ่มุมมั่นครับ นั่งกินมุมไผ่มุมมั่นครับบรรยากาศ ด้านนี้ข้าวไข่เจียวข้าวราดไข่เจียว ข้าวราดไข่เจียวครับด้านนี้ป้าทางนี้ก็มีครับโรงทาน บรรยากาศครับอยู่ที่โรงทานครับ เอาเบิงสายบุญครับทอดไข่ครับ ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับ โรงทานไข่เจียวอร่อยอร่อย ทอดไข่แล้วครับทอดไข่แล้วครับ โรงทานไข่เจียวครับ โรงทานไข่เจียวอร่อยอร่อยด้านนี้
จอนเอาตะเกียบแน่
โรงทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยครับมูลนิธิ หลวงพ่อศิลาครับด้านมูลนิธิหลวงพ่อศิลา โรงทานก๋วยเตี๋ยวกับมูลนิธิหลวงพ่อศิลาครับผมบรรยากาศโรงทานครับ งานบำเพ็ญบุญกุศลศพครับ ท่านพระครูดวงครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดเชิงผาครับอดีตเจ้าคณะตำบลกลางดง บรรยากาศอยู่ที่โรงทานครับพระพี่ประนองครับย่างไปเรื่อยๆครับผม ศรัทธาหลั่งไหลมาทั่วอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับจังหวัดใกล้เคียงครับ มางานบุญครับ บำเพ็ญบุญกุศลศพครับ อ่าบัฟเฟอร์เราก็ บัฟเฟอร์เราหยอดไม่ทันครับตอนนี้บัฟเฟอร์เราสุกไม่ทันครับผม มามาเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ครับ กินโรงทานนำกันครับ
ไปได้มั้ย
ผู้ใดอยู่ใกล้กินโรงทานนำกันครับบรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับ งานบำเพ็ญบุญกุศลศพนะครับ ท่านพระครูดวงนะครับ ท่านพระครูดวง อดีตเจ้าอาวาส วัดเชิงผานะครับอดีตเจ้าคณะตำบลกลางดงครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ พี่พน้องชมบรรยากาศลงท่านไปเรื่อยๆนะครับ ผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่ม
ไข่ดาวได้
ไข่ดาวไข่ดาว
อืม
ไข่ดาวไข่ดาว
อย่างอื่นไม่บอก
ท่านพระครูดวงกี่พรรษาครับ
ฮะ
ได้กี่พรรษาท่านพระครูดวง
กูแห้สิบหกพรรษาครับ
ห้าสิบหกพรรษา
ครับ
อายุ
อายุ เจ็ดสิบต่อวะเจ็ดสิบหก
โอ้เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดห้าสิบหกพรรษา
เขา หุยออกวันนั้นเต็มเต็มเลยอะ เขาหุกก็โดนโดน
เจ็ดเจ็ด บรรยากาศครับ งานอยู่โรงทานครับ วัดเชิงผาครับพาพี่พน้องพา เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับ
อ่าฮะ
มาชมโรงทานครับ มาเบิ่งแนวอยู่ในกินครับ ศรัทธามาทั่วอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับมาร่วมบุญกันนะครับ มาร่วมบุญครับในงานบำเพ็ญบุญกุศลศพนะครับ งานบำเพ็ญบุญกุศลศพนะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดเชิงผานะครับอดีตเจ้าคณะตำบลกลางดงนะครับ ห้าสิบหกพรรษา บรรยากาศนะครับได้ก็นั่งกินมุมไผ่มุมมั่นนะครับ ได้ก็นั่งกินมุมไผ่มุมมั่นนะครับ ได้ก็นั่งกินมุมไผ่มุมมั่นครับมามาเบิ่งบรรยากาศ ก๋วยเตี๋ยว อ้าว ด้านนี้ กำลังลวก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 ครับก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยววัดท่าชุม
นำทีมด้วยแม่ตั้งเตรียม เตรียมงานตั้งแต่หลายวันแล้วครับไม่ได้หลับได้นอนเลยอนุโมทนาบุญด้วยครับ ด้านนี้ก๋วยเตี๋ยวบ้านท่าชุมนะครับ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวบ้านท่าชุมครับด้านนี้
ท่าชุม วัดท่าชุม
ครับผมอนุโมทนาบุญด้วยนะครับบ้านท่าชุมหมู่เก้า โรงทานก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว โรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับบ้านท่าชุม โรงทานก๋วยเตี๋ยวบ้านท่าชุมนะครับ งานบำเพ็ญบุญกุศลศพนะครับ
ยายละฝากก๋วยเตี๋ยวให้ยายลอยกินจะช่วยเด้อได้กินหรือยังบ่รู้นะ
งานมาเป็นบุญกุศลศพครับผม
กินข้าวแล้วยาย
สวัสดีครับคุณนาย
กินข้าวแล้ว
คุณนาย บรรยากาศครับโรงทานกับเตี๋ยวนะครับผู้ให้ก็ได้บุญผู้รับก็ได้อิ่มครับไปพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศอยู่ที่โรงทานนะครับผู้ให้ก็ได้บุญผู้ได้ก็ไปอิ่มครับ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ อยู่ที่วัดเชิงผาครับงานบำเพ็ญบุญกุศลศพนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม